มา โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ARK Pokemon นะครับผม แล้วก็สำหรับคิวของ Pokemon วันนี้เราจะรีวิวเป็นตัวเจ้าโซโลอาร์คนะครับผม ซึ่งผัดมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนไดโนเสาร์ผมจะเต็มบ้านไปหมดเลย ดู <laughs> เหมือนสวนสัตว์ Pokemon เลยนะครับโหเยอะมากๆ มีหลายตัวมากๆ ยังไม่มีเวลาที่จะมาเก็บมันให้เป็นระเบียบเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะขอขี่เป็นเจ้ามิวทูแล้วกันนะครับ ไปหาโซโลอาร์คกันครับ โอเค ส่วนเจ้าโซโลอาร์คนี่น้องๆคอมเมนต์มาบอกว่ามันเป็น Pokemon มายานะครับ ต้องจับ ผมก็อยากจะจับเหมือนกันแหละ แต่ <laughs> พอมีตัวอื่นมาใหม่ปุ๊บผมก็รีบไปจับก่อนนั่นไงตรงนั้น เดี๋ยวโหเจอง่ายมากๆ อยู่เต็มบ้านไปหมดเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันเลเวลเท่าไหร่ ถ้ามันเลเวลน้อยเราก็จะยังไม่จับมันนะครับ หาตัวเลเวลเยอะๆก่อน จับทั้งทีนะ โอ้โห ลงยากมากมิวทู ตัวนี้เลเวล600ก็โอเคนะครับผม โอ้ตัวนั้นมีแอปโซอยู่นะครับ สู้กับพีจอร์จอยู่ เดี๋ยวขอจับเจ้าโซโลอาร์คตัวนี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บ เฮ้ย ต้องเปี้ยงลงพื้นใช่ไหม <laughs> อ้าว ยังไงกัน เดี๋ยวดูซิว่ามันสู้กันใครชนะ โอ้โห มันชนะจริงด้วย มันชนะมุดเดลนะครับ โอ้ย ได้สักที <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาที่ปลดปล่อยมันดีกว่าครับ <laughs> ต้องเป็นบริเวณที่ไม่ค่อยโหดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์ไซส์เล็ก ไม่ใช่ มันเป็น Pokemon ไซส์เล็กนะครับ ตรงนี้น่าจะโอเคนะ ลองดู test ดูหน่อยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ ไหนดูซิโซโลอาร์คเลเวล600นะครับผม พอปาออกมาก็จะได้ อึ๊บ อ้าว ไม่ติด bug เหรอ ไม่ใช่สิ ต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ออกมาแล้วครับผม เป็นโซโลอาร์คเลเวล900เลยนะครับ โหดมากๆ ไหนดูซิ โห หน้าอย่างเท่เลยอะ พลังอยู่ที่ 4,100 เองนะครับผม แล้วก็ส่วน damage อยู่ที่ 839 เลยเหรอ โห โหดจัง เลเวล900 นะครับ เดี๋ยวอัพเป็น damage ไปก่อนเป็น 1,600 นะครับ ตอนนี้ damage อยู่ 1,600 เดี๋ยวเราลองสั่ง ให้มันตามเราแล้วเราให้มันโจมตี ตามคำสั่งเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงเจ้า โอ้โห ตรงนี้มีแอปโซอยู่พอดีเลย test เลยแล้วกัน เดี๋ยวดูซิ ตามมาไหมโอ้ ผมลืมเก็บมิวทู เดี๋ยวขอเก็บมิวทูก่อน ปึ๊บ เผื่อเวลาฉุกเฉินเราจะได้เอามิวทูออกมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องอย่าลืม use item ไม่งั้นเดี๋ยวมันปาลูกบอลมั่วซั่วโอเคตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ test หน่อยเลยแล้วกันโอ้ลิซาโดชนะแอปโซด้วยโหดจริง เดี๋ยวลองให้มันสู้กับ ลิซาโดเลยครับ สู้ไหม <laughs> มันยืนงงมันยืนงงมานี่มานี่นี่ยิงเลยเข้าไป400วิ่งเข้าไปแล้วครับ วิ่งเข้าไปแล้วโหวิ่งเร็วด้วยใช้ได้ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวเฮ้อว้าว ตีปึ๊บ 755 นะครับผม ทีเดียวแสดงว่าลิซาโดนี่มันเลือดไม่เยอะ อัพ damage อีกแล้วกันครับแล้วก็สลับกับเลือดนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพื่อความโหดอัพเลือดเยอะๆอ่ะโอเค จัดไปครับ มา ตรงนี้มีไคลิกี้อยู่พอดีเลย ลองเจอกับนักมวยหน่อยแล้วกันมาจัดไป ต่อยทีเดียวตายหรือเปล่า โอ้ยโดนโอ้ยโดนฮุก ฮุกขวานะครับกระเด็นโอ้ตีทีเดียว 2,000 ครับโหใช้ได้มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย มา โอ้ damage 2,000 เลยนะถือว่าไม่ใช่เล่นๆเท่ด้วยนะ เดินก็ไวนะครับผม นี่ขนาดมันเดินไวแล้วเนี่ย <laughs> ยังช้ากว่าเรานะ แล้วมีตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมลองสั่ง aggressive มันดีไหม น่าจะดีกว่านะครับถ้าสั่ง aggressive มันจะได้โจมตีแบบว่าต่อเนื่องหน่อย วิ่งไปหาเป้าเลย มันวิ่งเข้าไปจู่โจมอัตโนมัตินะครับผม โดนไหมตีแมลงโดนไหม แมงปอแมงปอ เฮ้ยมันพยายามจะตีแมงปอแต่มันตีไม่โดนนะครับ <laughs> โอเค นี่ดิมันตีว่าวว่าว <laughs> โดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะโหพยายามมาก อ่ะ เดี๋ยวสั่งเป็น passive แล้วกันโอ้โดนแล้วครับ โอ้โดนพิษโดนพิษ โอ้โหจัดการได้ดีมากดีมาก เยี่ยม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  สู้กับตัวอะไรอยู่ ไดโลเหรอ ตอนนี้ยังติดพิษอยู่นะครับ มันพยายามจะตีตัวอะไร ผมสู้กับไดโลมันติดนี่ โหเรามีอะไรมาช่วยไหมเนี่ยมีครับ มีขวานอยู่พอดี เคลียร์ก่อนเลยกันต้นไม้ โดน2 รุม 1อยู่นะโอ้โหโดนทั้งไดโลโดนทั้งแมลงนะครับผมเดี๋ยวผมขอฆ่าไดโลตัวนี้ก่อนแล้วกัน มานี่มานี่ โอ้โดนปิกาจูช็อตไปครับ เท่มากๆนี่ปิกาจูปล่อยแสงนะครับ นี่ติด stun ฟันไปฟันไป ลืมไปว่าเรามีปืนกำ <laughs> โอ้โดนพิษโดนพิษอีกแล้ว นี่ตัวอะไรวะทำไมมันโหดจังมันตีไม่โดนนี่ ยิงไปหนึ่งดอก โอเคด้องไปครับ ตามมาตามมา โดนอะไรโดนอะไรทำไมมันกระตุกกระตุก เมาส์ค้างเหรอ เหมือนเมาส์จะค้าง ไม่ค้างนะโอเค <laughs> มันวิ่งไปอย่างนี้แล้วโอ้ยโอเคดีมากดีมากดีงามดีงามอันนี้มีโดโด้อยู่ด้วยนะครับ มันจะกัดโดโด้ไหมเนี่ย <laughs> โดโด้ เรียบร้อยครับอันนี้มีแอปซออยู่นะครับมาแล้วมาแล้ว ชาร์จมาแล้ว ทีเดียว สองทีโอ้ต้องสองทีนะครับงั้นเอาไม่อยู่โอ้โหโหดจริง ฟูชิกิบานะหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงด้วยมา จัดการไปเลยเลเวล200เอง easy โอ้โหทีเดียวกระเด็นลอยขึ้นฟ้า ค่าแหลกค่าแหลกตอนนี้กำลังอาละวาดหนัก <laughs> มันวิ่งวนมันวิ่งวนมันสับสนในชีวิต โอ้โหโดนโอ้โหฆ่ารัวได้เลยนี่ damage splash เหรอ โหใช้ได้เลยเนี่ย ไล่ตีไปมั่วซั่วมาหมดเดี๋ยวหยุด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  ตามมาตามมาตามมาทางนี้ สู้กับลิซาโดดีกว่า อ๋อมันมาแทะเนื้อโอ้ลิซาโดมันขโมยเนื้อ <laughs> โคตรหาอ้าวกระสุนหมดชิบเป๋ง เอาขวานจามแล้วกัน <laughs> โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก เฮ้ยทำไมไม่ตีช่วยพ่อ เดี๋ยว จัดไปจัดไป ดอกเดียว เท่าทีเดียวเท่านั้นครับ ขอให้โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดน เอาวิ่งหนีวิ่งหนีขโมยเนื้อเจ็ดวิ่งหนี <laughs> โคตรฮา เอาจะตายไหมวันนี้ มันวิ่งตามมิสเตอร์โดไม่ทันเหรอเนี่ยเอาเราโดนแล้วครับโอ้โหมัน พ่นไฟใส่เลยเว้ย โหดมากๆ ฆ่าสักทีแหมแพ้เนื้อด้วยครับตามสูตรเดี๋ยวตอนนี้ติดเผาไหม้อยู่นะ น้ำหนักมันเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนัก400นะครับผม ได้หมวกมาอันนึง เดี๋ยวอัพน้ำหนักเพิ่มกับเลือดแล้วกันครับผม damage นี่น่าจะโอเคแล้ว 2,000 กำลังดีครับสู้กำลังมัน เดี๋ยวลองไปวัดกับพวกม้าไฟดีกว่าครับม้าไฟน่าจะโหดพอน่าจะพอสู้ได้นะ โอเคเดี๋ยวลองไปแถวหิมะ สักครู่หนึ่งครับจะตัดมา โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณที่มันมี พวกม้าไฟอะไรนี้อยู่นะครับผมนพิดแดดนะครับ จากคลิปคราวที่แล้วนะที่เรามาตรงนี้แล้วเราเจอเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยมันลงตรงนี้เลยแล้วกัน แถมตรงนี้ก็มีพวกฮามารูลูก้าอยู่เยอะด้วยนะ มีเสืออยู่อีกต่างหากโอ้โหเดี๋ยว ขอเก็บเข้าลูกบอลก่อนครับ ต้องเก็บมิวทูหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อย ปล่อยโซโลอาร์คออกมาครับ โอ้ไม่ ต้องเป็นตัวนี้โอเคปล่อยโซโลอาร์คออกมาแล้วเดี๋ยวให้มันมา สั่งให้มัน Attack my target นะครับ ลูกกระสุนดันเอามาไม่พอนะครับใช้มาเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะสู้ไหวไหมนะ อามารูลูก้าเนี่ยไม่รู้มันตีกระเด็นหรือเปล่า เลยตีโดนไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนโอ้โหตีกระเด็นจริงด้วยครับ ตีกระเด็นโอ้โห ยังไม่ทันได้ตีเลยกระเด็นออกมาแล้วครับ เจอเสือไล่กัดตูดอีกเอ้ากำ เดี๋ยวให้มันตีเสือก่อนเลยแล้วกัน ตีเสือก่อนตีเสือก่อน ตีเสือก่อนโว้ยเฮ้ย เสือกัด446นะครับฆ่าไปแล้วครับเสือ ต่อไปก็ตัวนี้แหละโหถ้าสู้ตัวนี้ชนะก็โอเคนะถือว่าโหด <laughs> เจอกับระดับ big size โหแถวนี้ dire wolf เพียบเลยอ่ะเนี่ย ไม่รู้มันจะสู้ dire wolf ไหวหรือเปล่านะ เฮ้ยทำไมกัดไม่โดนวะ ไม่ <laughs> ทันได้กัด มันไม่ทันได้กัดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเวลามันสู้กับไซส์ใหญ่มากๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไม่ทันได้ตีนะครับต้องช่วยมันหน่อยเดี๋ยวเข้าไปช่วยมันหน่อยดีกว่า ให้ปิกาจูช็อตให้นะครับมันจะได้กัดได้นะ ช็อตไปช็อตไปปิกาจู ช่วยกันช่วยกัน ล่าสัตว์ใหญ่ต้องช่วยกันครับ เฮ้ยโดนกระทืบ เฮ้ยปิก้าช็อตดิ ไฟฟ้าแสนโวลต์เรียบร้อย ตรงนี้มาครับ ตรงนี้มีศพอะไรอยู่ <laughs> กิโคงานนั่นเองนะครับผมด้องไปแล้ว เลเวลเท่าไหร่เนี่ย320เลยอ่ะโอ้โหทำไมตายได้เนี่ยเป็นถึงระดับ โอ้โห กบเซียน ตรงนี้มีม้าไฟอยู่นะครับเดี๋ยวให้มันตีม้าไฟเป็นศึกสุดท้ายแล้วกันนะ เดี๋ยว ม้าไฟมันโหดต้อง up damage เพิ่มอีกหน่อยครับ สักหมื่นน่าจะพอ จัดไปศึกสุดท้ายกับม้าไฟศึกนี้ใครจะอยู่จะไป เวน จัดไปไปแล้วครับ วิ่ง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 อย่าไปตีโดน ฮามารูลูก้าล่ะ โอ้โห พี่หมายโดนหมาป่าโอ้มันตีโหดว่ะ เฮ้ยมันตีหมาป่าไม่โดน เอาละครับ หมาป่ามันวิ่งวนนะครับ <laughs> ต้องทำไงต้องช่วยเหรอ ช็อตมันปิกาจูต้องให้ปิกาจูช่วยช็อตครับ นี่ครับช็อตแล้วมันจะขยับตัวไม่ได้ชั่วคราวครับ แต่มันก็ยังตีไม่โดนอยู่ดีนะโคตรบ้าเลย เฮ้ย <laughs> โอ้ ไม่ไหวเลยโซโลอาร์ค ดันตีหมาป่าไม่โดนแต่ตีตัวอื่นโดนหมดนะครับอ่ะโอเคสำหรับเจ้าโซโลอาร์คก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับผม <laughs> เฮ้ยแต่ตัวมันเท่อยู่เนี่ยยังกับซูเปอร์ไซย่า ร่างสี่นะผมยาว เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อคลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ย